ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ บ่ายๆนะคะ มี topic ฟินฟินระมุนต่อใจ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่แปด ตรงกับวันพุธนะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ในชื่อ topic สั้นๆเลย ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ใครกันนะจะเข้ามาในชีวิตคุณ อุ๊ย เขาจะเข้ามาทำไมนะ เรามาดูซิ ไปรษณีย์หรือเปล่า เคอรี่แฟตหรือเปล่า ที่คุณสั่งของไป <laughs> ไม่ใช่ เรามาดูค่ะ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอ่านกันทีละใบเลยนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ โอ้ my god ดูสิพี่ไพ่ชื่นใจที่สุดเลยค่ะ ชื่นใจไหมจ๊ะ <coughs> พลังงานของ The Lover ก็คนที่รักคุณนะสิ คนที่คุณรักด้วยนะ เขาเป็นใครนะหรอ เขาก็เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ เคยซาบซึ้งซาบซ่าน แบบว่ามี passion ในการแบบว่าแนบชิดสนิทเนื้อกันนะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยออกเลยนะ ตั้งแต่ซื้อสำรับนี้มาอ่านเนี่ย พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหก The Lover เธอไม่เคยลืมเรา เราไม่เคยลืมเธอ เรายังมีกันและกัน ใครบางคนผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหกอาจจะเกิดราศีเมถุนนะคะ อาจจะเกิดเดือนมิถุนายนกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะว่าเขาทนต่อแรงต้านทานแรงคิดถึงไม่ไหวแล้วอะ หัวใจเขาเนี่ยมันร่ำร้องมันเรียกร้องหาแต่คุณไฟเสน่หา ไฟเสน่หาป่ากามเทพในตัวเขาเนี่ย มันแบบว่ารู้สึกแบบว่าเฮือนกระหือรือคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เขามาทำอะไรคุณผู้ฟังบอกเขามาทำอะไรยะ ทะลึ่งแล้ว เขาจะเข้ามาทำให้คุณหัวเราะได้ยิ้มได้มีความสุขอบอุ่นในหัวใจ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ตัวสูงกว่าคุณ จมูกโด่งด้านข้างหล่อด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอกแน่นแขนแน่นกอดคุณแล้วคุณรู้สึกปิวตัวเบาล่องลอย นี่คือพลังงานใบแรกคือใครจะเข้ามาในชีวิตคุณก็คนที่คุณเคยรักหรือว่ารักเขาหรือว่าเขารักคุณอยู่ในตอนนี้ยังไงคะ ใบแรกก็แบบว่าเคลิ้มเลยนะ ไปต่อค่ะ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณดูซิเดี๋ยวนางฟ้าจะไล่ให้มาค่ะ เขาเข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวนางฟ้าไล่ให้เลย คนที่นะคะเคยสร้างความกวนใจให้คุณ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสองนะคะ สองหกหกสอง ก็จะเกิดวันที่ยี่สิบหก เกิดเดือนกุมภาพันธ์ เกิดเดือนมิถุนายน ใช่ ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน แต่มาวันนี้ทำไมคุณรู้สึกว่าเขาอะไม่โอเคอะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องประคองความสัมพันธ์แบบนี้ คุณรู้สึกว่าคุณน่ะกำลังมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจะเข้ามาช่วยคุณปลดเปลื้องพันธนาการปัญหา การเจอมรสุมชีวิตมานะคะ สองดาบ คุณปิดกั้นแต่เขาอยากเข้า คุณปิดเขาเข้า คุณปิดเขาจะมาเปิดให้คุณนะคะ หัวใจดวงนี้ของคุณอาจจะแบบว่าเคยบาดเจ็บมา เคยแบบว่าบอบช้ำมากับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะจะมีใครคนหนึ่งเข้ามานำพาความสุข ความอบอุ่น ความสบายใจให้คุณนะคะ ต่อให้คุณปิดกั้นไล่เขาเหมือนอีกาตัวเนี้ยไล่ไปไปเชี่ยวไปเชี่ยวไม่อยากมีความรักไม่โอเค ขอพักก่อน เขาก็จะแบบค่อยๆเข้ามาตะคุ่มตะคุ่มเข้ามาสวบคุณค่ะ <laughs> เขาจะเข้ามาค่อยๆตะคุ่มตะคุ่มตะคุบคุณค่ะ คุณเปรียบเสมือน ทาสที่เขารัก ทาสที่เขาเสน่หา คุณเปรียบเสมือนแมวเหมียวที่เขาจะยอมเป็นทาสให้คุณสวมนะคะ พลังงานคือคนคนนี้เขารักคุณจริงๆนะ คุณอย่าผลักไสไล่ส่งเขาเลยนะ ถ้าคุณผลักไสไล่ส่งเขาอีกอะเขาเจ็บปวดนะ นี่คือพลังงานผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสอง หมายเลขหก ราศีกุม ราศีเมถุนกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ เขานั้นเป็นคนธาตุลมนั่นเองนะคะ วันนี้จะอ่านไปเรื่อยๆแบบเพราะว่าจะแบบต้องควบคุมเสียงนิดนึง เพราะว่ามันเจ็บคอนะคะ มาค่ะ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เขาอาจจะเกิดเดือนกุมภาพันธ์เดือนมกราคมอาจจะเกิดที่ ยี่สิบเอ็ด The World คนคนนี้กำลังจะเข้ามาอยู่ไกลๆคุณใช่ไหม แล้วค่อยๆค่อยๆเข้ามาหาคุณปึ้ง ค่อยๆเข้ามาในจิตวิญญาณ ค่อยๆเข้ามาในความรู้สึก แต่ว่าชีวิตจริงอะอยากมาจะแย่อยู่แล้ว อาจจะเป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาติที่หลงรักคลั่งรักคุณมาก อาจจะเป็นคนที่ไกลกันคนละฟากฟ้าทะเลฝันคนละโพ้นเลยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มี passion ชอบเดินทาง เป็นนักธุรกิจได้ เป็นเจ้าของกิจการได้ ชอบขับรถ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว เขาอาจจะเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อนำพาคุณไปสู่ความสุข ชวนคุณไปออกเดินทางท่องเที่ยวไปสวีทกัน หรือว่าไปทำงานกับเขา หรือย้ายไปอยู่กับเขาก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนจริงใจโอนไวโอนจริง และเป็นคนที่ไม่แบบว่ายี่หละ แล้วก็ไม่แบบท้อแท้ต่อโชคชะตาด้วย ตอนนี้เขาอาจจะแบบดุ่มๆซุ่มๆเดินทางมาหาคุณก็เป็นไปได้ คนที่จะเข้ามาหมายเลข ยี่สิบเอ็ด หมายเลขหก หมายเลขสอง คนทางไกลนั่นเองนะคะ คนทางไกลที่รักคุณเสน่หาคุณ แล้วก็อยากบอกให้เธอรู้ว่าไกลกันขนาดนี้ทำไมหัวใจเรามันมันเต้นได้แบบว่ารัวๆ คุณทำให้ใจของเขาเต้นแรง เธอทำให้ใจของฉันละลาย คุณทำให้ใจของเขาละลาย ใจเต้นแรงแล้วก็ไฟลุกมากๆเลยนะคะ เขาเลยจะอยากจะเข้ามาให้คุณดับไฟในหัวใจเขานะคะ คนที่จะเข้ามาก็คือคนที่รักคุณมากๆเลยห่วงใยคุณด้วยนะคะ สองหนึ่งหก นะคะ หกหนึ่งสอง นะคะ ไปต่อค่ะ เพจถือ เพจถือถ้วย เด็กถือถ้วย พลังงานของคนคนนี้มีพลังงานของความเป็นเด็ก น่ารัก น่าเด็ก จิตใจดี นิสัยเด็ก ชอบอะไรโรแมนติก สวีทวิทวิว ชอบนัวเนียคอเคลียร์ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นคนทางไกลไปแบบ โอ้ เขาไปอยู่ต่างประเทศอะนางฟ้ากว่าเขาจะกลับมาตั้งนาน เขากลับมาอีกทีคุณก็โตแล้วหรือเปล่า พลังงานของใครบางคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นรุ่นน้อง เป็นเด็กที่หลงรักตกหลุมรักคุณเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสบายตัวสบายใจนะคะ คนคนนี้อาจจะแบบไม่ได้เจอคุณมาเนิ่นนานแล้ว อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ไปต่อนะคะ ใครกันนะ ใครกันนะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาทำอะไรมาดูซิอ๋อจบเลยค่ะสิบถ้วย คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณคือคนที่มองคุณเป็นคนในครอบครัว คนที่รักคุณเสน่หาคุณละ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่เคยคิดจะปล่อยคุณเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลแสนไกลเขามองคุณเป็นคนในครอบครัว คุณเป็นเสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่เขาหายใจอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล เป็นชาวราศีตุลนะคะ สิบถ้วย เกิดเดือนตุลาคมได้ธาตุลมอีกแล้ว ลมเมถุนตุลกุมมาครบเลยค่ะ เขาอยากจะบอกว่าวันนี้เรานั่งมองอนาคตที่มีเธอ เราอยากมีลูก อยากแต่งงาน อยากมั่นหมายกับเธอ ดูสิผู้หญิงคนผู้หญิงผู้ชายคนนี้กอดกันแล้วมีเด็กน้อยแล้วก็มีถ้วย เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นความสมบูรณ์แบบในชีวิตเขา เป็นคือคือเป็นส่วนหนึ่งที่เขาอยากจะมีไปจนแก่จนเฒ่า เพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาคุยกับคุณว่าเอายังไง เราจะเอายังไงกัน เรามาสร้างความชัดเจนดีไหมที่รัก มั่นไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแต่งหรือว่าเธอแบบว่าเอาสมบัติเราไปครึ่งนึงก่อนไหม เดี๋ยวที่เหลือเรายกให้ตอนที่เธอแต่งกับเราแล้ว นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณชัดเจนจริงใจรักคุณมองคุณเป็นคนในครอบครัว อาจจะมีทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารมากมาย มีบ้านมีรถมีสมบัติเยอะแยะและอยากให้คุณช่วยใช้ อาจจะเป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติที่เคยหย่าร้างและมีลูกติด มีเด็กสองคนก็อาจจะมีลูกติดสองคนก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือคนที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูสุขล้นดูสิ กอดกันต่อหน้าลูกๆเลย ลูกๆเขาก็คงจะรักคุณด้วย Love me love my mom Love me love my mom พ่อแม่เขาญาติครอบครัวเขาก็คงจะรักรักคุณตกหลุมรักคุณด้วย นี่คือคนที่วางแผนจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อยากได้เธอเป็นว่าที่แม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงของลูกเรา เธอจะรับไหม แต่ลูกเราอยากได้เธอมากๆ นี่คือพลังงานของไพ่สิบถ้วยนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิใครกันนะจะเข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนต่างชาติคนทางไกล มีหน้าที่การงานมีสมบัติมีธุรกิจ แล้วก็เป็นคนใจดีโรแมนติกนิสัยเด็ก เป็นคนหน้าเด็กด้วยที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ต่อไปค่ะ Queen of Wands ราชินีราชินีถือไม้ คนคนนี้เป็นคนที่มีบุญนะคะ มีบุญมีบารมี เป็นคนที่ปฏิบัติด้วย เป็นคนจิตใจดีศีลดี แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอคุณด้วย เป็นคนอารมณ์ดีขนาดที่ว่าใครอยู่ใกล้เขาก็หัวเราะได้ยิ้มได้ อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสายฮิลอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบพูดทอล์กโชว์หรือว่ามีแพลตฟอร์มที่แบบว่าสามารถทำให้คนมีความสุขได้ในโซเชียล YouTube TikTok หรือว่า Facebook ไอ จี ใดๆก็แล้วแต่อาจจะเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์และอาจจะเป็นคนที่มองสมเบิ่งคุณ หรือสลับพลังงานคุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเขาแบบว่าเห็นคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติหล่อๆรวยๆทางไกลแบบเห็นคุณแล้วปิ๊งอะอุ๊ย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 แค่ได้ยินเสียงก็ชื่นใจแล้วถ้าได้ยินเสียงใกล้ๆจะขนาดไหนนะ เขาอาจจะเป็น เอฟ ซี ตัวยงของคุณที่แบบว่าฐานะฐานะการงานการเงินดีแล้วรอส่องรอเสียบรอสวบรอหยุมคุณอยู่นะคะ อยากหยุมคุณมากๆเลยอ่ะ เขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งฉลาดเฉียบ แล้วก็เป็นคนที่หาตัวจับยาก องค์ความรู้ของคุณเนี่ยมีมากเหลือเกินมีมากหลายสิ่งจนเขาเนี่ยอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต แล้วก็หากแม้ว่าคุณกับเขาเคยดีลกันรู้จักกันแล้วเนี่ยบอกเลยค่ะว่าอาจจะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณในรูปแบบที่ทำให้คุณมีความรักเพิ่มขึ้นทำให้คุณรู้สึกสบายตัวสบายใจ เขาอาจจะมา support offer คุณ และทำให้คุณแบบว่ามี passion ในการทำธุรกิจทำงานทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ต่อยอดไปอีกนะคะ นี่คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูก็มานะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่ทาโร่นะคะ อ่านไปเรื่อยๆนะคะ ใครใครกันที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอ๋อคนใจดีรูปหล่อมาดแมน handsome คนแบบหล่อล่ำปั้มง่ายกล้ามปูอู้หนูจ๊ะ หนูอยากจะแบบว่าควงแขนกับพี่ไหม พี่หล่อนะดูไหวเหรอ โอ้ยกอดพลังงานของอัศวินถือถ้วย คนคนนี้เป็นคนโรแมนติกเขาอาจจะมาพร้อมดอกไม้ช่อโตๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบเซอร์ไพรส์คุณนะมีแหวนเพชรเม็ดเล็กๆ มีตุ้มหู มีสร้อยน่ารักมาให้ คนคนนี้เป็นคนที่มีความหน้าตาดีหล่อสวยมีสไตล์และเป็นคนที่หุ่นดีด้วย ดูสิการแต่งตัวของเขาขนาดใส่เสื้อยืดกางเกงยีนส์รองเท้าผ้าใบยังดูเท่ดูหล่อหล่อทะลุกล้องมาเลยทีเดียวเชียว คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบใส่ยีนส์ใส่เสื้อยืดตัวโปรด หรือว่าใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดปีม้านะคะ มีม้าอยู่ตรงนี้ปีม้า ปีงู ปีหนู ปีลิง ปีหมา ปีไก่ ปีกระต่าย ปีวัวได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วก็โรแมนติก ออกเจ้าชู้หน่อยๆ ออกแนวกระล่อนเจ้าชู้หน่อยๆ แต่เมื่อเจอคุณอะหยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ เจอคุณแล้ว stun เลย Love at first sight เลย อยากให้อยากโดน โอ้โห อยากโดนคุณคนเดียวเลยนะคะ นี่คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะเหวี่ยงเขาเข้ามา ฟ้าประทานความหล่อความสวยให้เขาเพื่อให้คุณได้เชยชมนะคะ คุณอาจจะได้เชยชมเขาแบบเร็วๆนี้นะคะ หรือคนที่จะมาชอบคุณมาจีบคุณจะมาขายขนมจีบให้คุณอาจจะเป็นคนหล่อหน้าตาดีเป็นแบบคนแบบว่าสเปคผู้คนรอบข้างมากมายแต่เขาเลือกคุณนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่ทาโร่ค่ะ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณโอ้ Eight of Wands หนึ่งไม้คนที่อยู่แบบอยู่คนเดียวก็ได้มีความสุขเป็น introvert ใช้ชีวิตใช้สมองในการทำงานเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีสายบุญ แต่เมื่อมาเจอคุณแล้วก็อยากทำบุญกับคุณนะ ชาติหน้าเราจะได้เป็นคู่กันชาตินี้กว่าเราจะเจอเธอเหนื่อยล้าแค่ไหน กว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะเหวี่ยงให้มาเจอกัน คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนตื่นรู้ใจดีศีลเสมอคุณสายบุญและเป็นคนที่ก็อย่างที่บอกค่ะ <coughs> หน้าตาดีหล่อสวยข้างๆเนี่ยสวยเลยอะ <coughs> เวลาอยู่ด้วยกันคุณอาจจะชอบแอบมองด้านข้าง แอบมองจมูก แอบมองใบหูเขาท้ายทอย ท้ายทอยเขาเนี่ยสวยมากเลย คุณอาจจะแบบชอบเอามือไปลูบไล้ไปเล่นไหล่ผมเขานะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ จิตใจดีสายบุญหน้าตาดีหล่อเป็นสเปคและที่สำคัญเป็นคนที่มั่งมีศรีกัลยาด้วยนะคะ เขาอยากได้คุณเป็นว่าที่ศรีภรรยาสามีและคนคนนี้เป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะ ก็คิดดูว่าเป็น The World เป็นคนทางไกลอะ แต่ว่าไกลแค่ไหนคือใกล้อะ ถ้าได้รักแล้วยังไงก็มาหานะคะ เลขหนึ่งคุณกับเขาจะเกิดเดือนมกราเกิดวันที่หนึ่งนะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ใครกันนะ ใครกันนะ ที่ฟ้าจะส่งเข้ามาในชีวิตคุณอ๋อ Six of Cups เลขหกอีกแล้ว <coughs> แต่ Six of Cups บอกบวก The Lover จะชาติไหนไหนไม่ยอมห่างไกลกัน ดวงจิตผูกพัน รักของเขานั้นมีไว้เพียงคุณค่ะ <coughs> อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยงอนง้อ เคยไม่คุยกันหันหลังให้กันจะกลับมา ฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะส่งคนเก่ากลับมาง้อมายื้อมาตื้อคุณก็อาจจะเกิดปีจอได้ พลังงานของ Six of Cups กับ The Lover เจ้าของหัวใจยอดดวงใจ เราอะไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากบ่วงรักบ่วงพันธนาการหลุมสวัสดที่เธอขุดไว้ได้ พลังงานของคนคนนี้นะคะ รักจริงหวังแต่งค่ะ รักจริงหวังอยู่ด้วยตลอดไป รับคุณได้ทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะนิสัยงอแงงี่เง่าเอาแต่ใจ เหวี่ยงวีนอาละวาดสวบหยุมหัวเขายังไง หรือจะนิสัยอ่อนนุ่มนุ่มนวลเซ็กซี่เร้าใจ สบายสบายเขารับได้หมดขอให้เป็นแค่คุณนะคะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหก The Lover บวก Six of Cups คุณกับเขาอาจจะเกิดเดือน อ่าราศีเมถุนอาจจะเกิดเดือนมิถุนายนกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณสั่นสะเทือนในหัวใจอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมาง้อมายื้อมาตื้อมาสร้างสัมพันธ์ความโรแมนติก เขาจะทำให้คุณซาบซ่านซาบซึ้งทรวงในแบบว่าห้วงลึกของอุราที่ทำให้คุณรู้สึกว่าว้าวิวสั่นสะเทือนได้อีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้รักคุณไม่มีวันหมด รักคุณไม่มีวันเปลี่ยน ถ้าอยากรู้ว่าเขารักคุณขนาดไหนก็ไปนับเม็ดทรายในทะเลดูได้เลยนะ ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ คุณจะรู้หรือไม่เขาไม่รู้หรอกที่รู้ๆเขารักคุณมากนะ นี่คือพลังงานโรแมนติกสุดโรแมนติกของวันนี้นะคะ สุดท้ายคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณก็คือคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่รักคุณมาก คนที่ตัดใจจากคุณไม่ได้ คนที่เฝ้ารอเฝ้าคอย ที่จะได้เจอได้ง้อได้ยื้อได้ตื้อได้กอดคุณ เขาอยากมอบความสุขความอุดมสมบูรณ์ทางร่างกาย แบบความอัดแน่นที่มีต่อคุณในตัวเขาให้คุณได้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวย คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณคือคนที่ฟ้าส่งมาให้เขาเกิดมาเพื่อคุณอยู่แล้ว คนนั้นคนเดียวนะคะ กับคนอื่นเขาไม่เคยมี passion เขาไม่เคยลุ่มหลง เขาไม่เคยหลงไหล เขาไม่เคยอยากให้อยากเปย์อยาก support อยาก offer แต่กับคุณเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอ เท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยนะคะ นี่คือพลังงานน่ารักของวันนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตเธอก็คือคนที่เธอเคยรักเขา เขารักเธอ เรารักกันนั่นเองนะคะ The Lover บวก Six of Cups คนที่ตามรัก ตามเสน่หา ตามคลั่งไคล้คุณมาตั้งแต่อดีตชาติ คิดดูสิ หากมันว่าเป็นคนทางไกล คนละประเทศ คนละชาติ คนละศาสนา ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลถึงเหวี่ยงคุณกับเขาให้มารักกันได้ ก็เพราะอะไร เพราะโลกนี้มันไม่มีเรื่องบังเอิญ คุณกับเขาถูกกำหนดมาแล้วว่าต้องเป็นคู่กันแบบนี้ตลอดไป คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่หก วันที่สิบหกนะคะ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสาม วันที่สิบสี่ วันที่สิบแปดได้ พลังงานคือหนึ่ง หก สาม สอง วันที่สิบสองได้ วันที่ยี่สิบแปดได้ นี่คือคนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ตามรัก ตามยื้อ ตามถึง ตามสวบ ตามหยุมคุณจากนี้และตลอดไป เพราะว่าขาดเธอขาดใจนะคะ โอเค บ๊ายบาย มีความสุขในการทำงานนะคะ รักทุกคนนะคะ